เกมเริ่ม เป็นโอสถได้เคลียร์เริ่มเล่นก่อนแล้วครับ เกรียงศักดิ์ดีต่อ บอของเลอันโดโฉบแล้วครับโฉบแล้วยิงว่าไม่เข้ากรอบครับ
ได้ทักทายก่อนเลยครับ Osotsapa เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
ถึงมาริโอจ่ายทะลุช่องอาครับดู ทางซ้ายที่ตันเปิดมาชีพันโฉบมา หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหง่ายๆ
โอ้โหแค่ไม่ถึงสองนาทีครับได้ประตูขึ้นนำนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับจากธิติพันธ์พ่วงจันทร์ เอาประตูได้ทันทีครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดที่ไม่แพ้โอสถสภามาถึงสิบนัดติดต่อกันในทุกรายการครับ โอ้บอล ทะลุช่องมาครับคลีตันไม่ล้ำหน้านะครับดันกันขึ้นไปจะเล่นกับดักล้ำหน้าเลยครับโอสถสภาแต่ว่าพลาดนะครับมาริโอจ่ายมาให้กับคลีตันได้แล้ว ตบเข้ากลางมาน้ำหนักเยี่ยมมากครับ ตามมา เข้าฮอสง่ายๆเลยครับธิติพันธ์ ประตูที่ห้าในฤดูกาลนี้แล้วครับของเจ้านิว เลขสองนี่ค่อนข้างฮอตเลยนะครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับทำได้ถึงสามประตูแล้ว
ไม่ได้ขยับขึ้นมามีช่องแล้ววันนี้คลิตันอ่ามาริโอเห็นแล้วเห็นโฉบของทางธีรศิลป์เอ่อ เอ่อไม่ทันแล้วครับ
บอลเด้งหนีตัวไปหน่อยนะครับ
ประคองเป็นคลิตันมากันสี่คนอ่าคลิตัน เล็งดูว่าจะจะยังไงล็อกคืนมาให้กับทางธีรศิลป์แดงดา
โอ้โหหักข้อมากไปหน่อยครับจากระยะแค่ประมาณสิบหลาเท่านั้นครับธีรศิลป์ ยิงผิดฟอร์มครับลูกนี้ โอ้โหโอกาสทองที่จะได้ สองศูนย์ ของเมืองทองครับไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับเลี้ยงลายตัวเองดีมากครับธีรศิลป์ ซัดลูกนี้นี่ไปเสียหลักหน่อยๆด้วยครับจังหวะยิงบอลห่างเท้าไปหน่อย
พาลุยขึ้นมา ให้กับเคลตันทิ้งที่ว่างให้ธีรศิลป์ชิงเดสก่อนมาซ้ายอ่าครับมาริโอยูลอฟสกี้ล็อกมาให้กับเคลตันซิวาโล่งๆก็ สองศูนย์ เลยครับ
โอ้โหแล้ว ดีใจเบาๆครับคลีตันซิวาเพราะว่ายิงทีมเก่าด้วยนะครับโอ้โห เอาไม่อยู่ครับเกมรับของโอสถสภา ดูครับมาริโอ ตวัดไปให้นี่โอ้โหสลัดหนีตัวประกบมาคนเดียวโล่งๆเลยครับคลีตัน แตะหนีฉัตรชัยหลงทางไปเลยนะครับแล้วก็ ยิงง่ายๆเข้าไปครับ
หัวจังหวะสองอดิศักดิ์ ให้ศักดาเจิมดีก้มหน้า <laughs> ไม่แม่นพอละครับ
ก็ยังหลุดกรอบอยู่ดีครับ
ธิติพันธ์ลุยมาลุยมาก็หลุดได้ซ้ายของธิติพันธ์หักย้อนมาจะให้บาโลมีมีครีตันซิวาโอ้โห
โอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับ <laughs> ชัดชัยบุตรพรหมยังไม่สามครับ
ออกซ้ายเอดิสัน พาลุยขึ้นมาด้วยขวาของทางเอดิสันเอาเวส
โอ้ได้หนักครับแต่ว่ายังโด่ง ตัดมาหาที่หวดจนได้นะครับอลิซานาเวสครับหนีสารัตมา แต่ว่ายังหลุดเป้าไปหมดครับยังเหมือนเดิมครับกวิน ยังไม่ต้องออกแรง
ครับเอดิสันถึงดึงสุพรอีกคำลบหนึ่งครับเอดิสันโยกโยกมาขวายังมีช่องไหลต่อมาต่อแล้วซัดติดเอาโอยามะแล้วเหลี่ยมนี้กระชอกมากกฤษดากฤษดาเอาลงพื้นย้อนมา <laughs> หักข้อมาดูน้องเอกพันธ์นะครับเนี่ยครับ
ยัง ไม่มีนัดไหนที่เก็บสามแต้มได้นะครับ ยิงฝืนๆไปครับลูกนี้เอกพันธ์ สัตว์ด้วยซ้ายข้างไม่ถนัดด้วยนะครับ
บอลมาที่มาริโอติดเร็วอาครับดูเหลี่ยมนี้ขวาของคริตันซิวาหลอกหลอกได้แล้วแต่ว่าโอ้โห
โอ้โหมาเซฟทิ้งเอาไว้ได้หวุดหวิดครับโอ้โหจังหวะของเจฟเฟอร์สันที่ ตามลงมาได้ทันครับไม่อย่างนั้น สามศูนย์ ไปแล้วครับ วันนี้เดี่ยวต่อเดี่ยวผู้รักษาประตูนี่นิ่งจริงๆนะครับคลีตันนี่แตะอ้อมชัดชัยบุตรพรหมเลยครับแล้วหักเข้ากรอบซะด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่ามาทันหวุดหวิดจริงๆครับเส้นแดงผ่าแปดเลยครับเจฟเฟอร์สัน
ยัง สองศูนย์ เท่าเดิมอยู่ครับ ลูกทุ่งเล่นสั้นดัสกรคืนให้กับมาริโอปอต <laughs> มันจะยิงมากกว่าที่เสาแรกแต่ว่าฉัตรชัยอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
ของของทีมเมืองทองเร็วทุกคนครับ
แล้วเจเวอร์สันไปเลาะนักคลีโอก็จุดทดเวลาของครึ่งแรก แต่ว่าที่ยั้งตัวของ เจเวอร์สันไปเสียดายนะครับไปกวาดต่อ เนี่ยครับไปตัดใส่มาริโอก็เข้าเหลี่ยมพอดี
มาริโอยูรอฟสกี้เจอกับชัดชัยไม่เหลือครับ สามศูนย์ โอ้โหเป็นลูกที่มาทันเวลาพอดีก่อนจบครึ่งแรกครับ นัดที่แล้วเจ็ดประตูครับเมืองทองนัดนี้ครึ่งแรกสามลูกแล้วครับยิงเข้าเลยครับแปรนิ่มๆครับชัดชัย ทิ้งตัวเลือกมุมไปก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ ประตูที่เก้าในฤดูกาลนี้ครับของมาริโอยูรอฟสกี้
สารัตพาลุยขึ้นมาลุยแล้วทะลุช่องให้ธีรศิลป์แหวกเข้ากลางอาครับหลุดมาอย่างนี้ของทางธีรศิลป์แดงดา
โอ้โหยิงชิปๆครับแต่ว่าโดนเบียดมาด้วยนะครับจังหวะสุดท้ายก็เลยเสียหลักกลายเป็นไปดีดลูกนี้โด่งหลุดออกไปครับ เกือบจะได้ประตูนาทีที่สองของครึ่งเวลาอีกแล้วนะครับครึ่งแรกก็ได้นาทีที่สองครับ เจฟเฟอร์สันมาทันพอดีนะครับเหนียวไว้หน่อยๆนะครับทำให้ธีรศิลป์นี่ตัวเอียงไปนะครับพอเอียงก็เลยน้ำหนักไม่ได้
แล้วโอสถจะสวนบอลลงพื้นมาเลอันโดรทันนะครับทันได้สายของเลอันโดร
โอ้โหเอาละครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามครับ
โอ้โห
อ่าแล้วยังไม่แน่ครับ เพิ่งนาทีที่เจ็ดของครึ่งหลังเท่านั้นเองครับ ที่แปดในฤดูของคิงเลอันโดรครับ เข้าซ้ายไม่ได้เลยนะครับนี่ บอลกระดอนแบบ ไม่ต้องจับครับซัดลูกนี้อวัยมะ มุมดิกเลยครับ กดดันแน่นอนครับ เบียดดีมากนะครับแอดิสัน ไม่ฟาวด้วยครับ หยุดไม่อยู่ครับสุพรรณทองสง แต่ว่ากวินยังนิ่งพอครับตำแหน่งการยืนดีนะครับทิ้งตัวบล็อกเอาไว้ได้
ธีรศิลป์ถึงอาก็มาดูเหลี่ยมนี้ของทิติพันธ์เล็งเล็งตัวเติมเข้ามา
โอ้โหจะคืนให้สุริยาครับที่เติมขึ้นมาเติมขึ้นมาจนสุดครับ
ถึงอดิสันบายครับเลโดแล้วเลโดไปเองครับวันนี้มาดูว่าหลุดมาของทางเลโดโอลิเวียล่าติดเจอวินตัวซ้ำตัวซ้ำก็ซ้ำไม่แม่นครับกฤษดา
โอ้โห วันนี้ ยิงยังไงก็ หลุดเป้าไปหมดแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้นี่โอกาสทองแล้วครับปัดมากวินแล้วกฤษดาโอ้โหอาจจะ เป็นเพราะว่ากวินลุกเร็วขึ้นมาด้วยนะครับมายืนตัวตรงแล้วครับกฤษดาเลยพยายามจะยิงให้มันโด่งให้มันฉีกหน่อยครับโอ้โหจะไปนู่นครับ คนชื่อกฤษดาเหมือนกันก็เลย <laughs> หัวเสียเลย
บอลไปอยู่ที่คลีตันคลีตันเปิดเปิดมาเสาสองชนะนัทลงพื้นได้เอาลงพื้นแล้ว ย้อนมาที่ธีรศิลป์แดงดาฉลับ ปัจจัยก็คว้าไว้ได้แล้วครับ
ดีที่เปลี่ยนทางแล้วบอลเบานะครับ
อ๋อยาวมาคลีตันเป่าตูโล่งแล้วอาครับข้างในขอ ชนันขอคลีตันเหมือนจะไม่ให้ให้ครับโอ้โหได้อ้าวเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งที่เมืองทองทำได้
<laughs> จากที่จะโดนไล่มา สามสอง หลายครั้งครับโอ้โหแต่กวินช่วยไว้ได้แล้วตอนนี้ก็ทิ้งห่างเป็นสี่ต่อหนึ่งอีกแล้วครับไม่ออกอาการดีใจมากให้เกียรติทีมเก่าครับ โอ้โหคลีตันหลอกจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะครับก่อนที่จะ ไหลมาให้ชนานันท์ครับซึ่งเข้ามาหา พื้นที่จุดโฟกัสพอดีครับ
ลงเป็นตัวสำรองทำประตูได้อีกแล้วครับชนานันท์
อืมใช่ครับ นัดที่แล้วก็ลงมายิงสองประตูนะครับ โอ้แล้วนี่เป็นประตูที่ สิบในฤดูกาลนี้ของชนานันท์ป้อมบุปผาครับ
มาจากหน้ามาอาครับตัวนี้ทางซ้ายไปสองที่สินเหลือบแล้วดูว่าเห็นแล้วแล้ว ตัวไหนก็มีมีให้ไปที่มาริโอไม่ยิงคริตันยิงก็ห้าประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
โอ้โหมารวดเลยครับสองลูกภายในสองนาทีครับ เกมขาดลอยเลยครับถึงตรงนี้ครับ โอ้โหแล้วก็ไล่หลังดิโอโก้ขึ้นมาเรื่อยๆครับบนหัวตารางดาวซันโว เลือกได้เพียบเลยนะครับอ่าแล้วมาริโอ เลือกไหลต่อให้คลีตันที่ไม่ต้องจับเลยครับระยะนั้น แต่ยัดเข้าไปครับมาริโอวันนี้ก็สองแอสซิสต์แล้ว คลีตันนี่ก็สองประตูหนึ่งแอสซิสต์
ลูกฟรีคิกของวันใหม่ตักมันเสาสองโขกย้อนไปที่เสาแรกแล้วคลุไปมา เคลียร์ธงขึ้นแหละครับธงขึ้นว่าลงจากล้ำหน้ามาเล่นครับของทางฝั่งโอสถ จ่ายเรียดธีรศิลป์พลิกได้ออกขวาสุพรเติมมาครับจี้เสาแรกของสุพรเล็งทางซ้ายลงยิงโอ้โห
โอ้โหปัดปลายมือครับชัดชัยโอ้โห คือยืนตำแหน่งแบบไปดักทางยิงเสาสองอยู่แล้วนะครับหลุดมาโล่งเลยครับลงกันไม่ทันอีกแล้วครับโอสถสภา
หักข้อให้เอกพันธ์ฉกฐานเข้าเอกพันธ์ฉกแล้วตอดมาข้างในมีมาโอ้โหกวินเซฟอีกแล้วครับโอ้โห super save ของกวินอีกหนึ่งครั้งครับ
แล้วไปพุ่งเสียบหน้ากลัวครับกฤษดาจังหวะกวินตามคว้าจังหวะสองได้แล้ว จังหวะ ที่พลิกตัวกลับมาเซฟได้นะครับกวินแล้วรับได้โอ้โห ไม่ยั้งเลยครับลูกนี้กฤษดาหน้าหวาดเสียวครับ โอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โห
ไปถึงหน้าเลยครับไม่แปลกที่กวินจะโอ้โหโมโหแต่ก็ยังควบคุมสติไว้ได้นะครับ
เป็น มันหมายเสตนันนะครับ
จังหวะหวดดื้อๆเลยครับโอ้โหนี่
บอถึงเอดิสันดวลกับสุริยา กระชากผ่านได้ผ่านแล้ว เปิดแล้วจังหวะสองกฤษดาก็ติดแป๊กหาช่องเองก็กฤษดา ให้มาที่ศักดาเจิมดีไม่แม่น ได้ได้สายเปิดมาให้กับทางเปเตอร์สันเปลี่ยนกระชอกมาตัวซ้ำซ้ำแล้วก็ไปติดกวินอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ ช่วยได้หลายจังหวะจริงๆกวิน
โอ้โหลุกเร็วด้วยนะครับแล้วเซฟจังหวะแรก อยู่ตลอดเลยครับโอ้โห
อารมณ์พื้นได้มีเพื่อนทะลุช่องมาแล้วเป็นคลีตันให้ให้ชนะนั่นได้กินชัดชัยเพิ่มไม่ได้ บอของเมืองทองมาครับบอลอยู่ที่สารัตดูทำทางแล้วคลีตันซิวาได้ลุ้นแฮตทริกครับจังหวะนี้แล้วโกศินทร์ไม่ว่าอะไร
กลับไปเล่นในบ้านครับเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
อ่าครับจังหวะนี้คลีตันโฉบมาแล้วดวลกับชัดชัย แล้วก็โกศินทร์ ไม่ว่าอะไร ว่าจังหวะที่จะกระชากหนีชัดชัย
ไม่ได้ไปต่อแล้วก็ไม่ได้จุดโทษด้วยครับคลีตันจ่ายผิดทีนี้โดนสวน เอาเลยครับหลุดมาสองเลยครับธีรศิลป์พาควบจี้หาประตูธีรศิลป์แดงดาจะหักกลับเข้าไปให้คลีตันโอ้โหกะปั้นเพื่อนครับไม่ยอมยิงเอง โอ้โหแล้วสุดเหยียดพอดีด้วยครับโดนปะทะเข้าไป กะให้คลีตันแฮตทริกเลยนะครับ ยังตามมาได้เร็วครับเจฟเฟอร์สัน ไม่ผ่านแล้วเมืองทองเอาแล้วครับ โอกาสได้ลุ้นเพิ่มลุ้นแฮตทริกของคลีตันครับ เลี้ยงจีบจากครึ่งสนามแล้วงัดลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห ไม่ได้เลยครับ แล้วก็รักษาตำแหน่งจ่าฝูงไม่ได้นะครับเก็บสามคะแนนเพิ่มครับด้วยการบุกชนะ โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สมุทรปราการห้าประตูต่อหนึ่งครับ